มาในไลฟ์กูนี่แหละ เออทักมาในทักมาในไลฟ์กู
อะไรนะ กูนึกว่าทักแชทมาไอ้เหี้ย แล้วมึงนั่งทำอะไรนั่งอ่านแชท
อืมก็ อะไรอ่ะหยาบคายมากเนทด่าแม่ทำไม
ไอ้ด่า อ่าไอ้เหี้ย
ไม่เขาแค่ถามเฉย
ใครอ่ะ
ๆกับเพื่อนห้องเรานี่แหละถามเฉย
อ๋อคนไหนก็ไม่รู้จำหน้าไม่ได้สักคนไอ้เหี้ย หน้าตาเหมือนกันหมดเลยมนุษย์ทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมด
สุดยอด
อ้าวก็ต่างกันตรงไหนอ่ะก็เป็นโฮโมเซเปียนเหมือนกันว่าก็หน้าตาเหมือนกันหมด
เฮ้ยเดี๋ยวเช็คไลฟ์ก่อนว่าไลฟ์ไลฟ์มันกระตุกไหม
ท่าน ไปก่อนมาเล่นเกมกันดีกว่ากูพร้อมละ อืม
ทำไมมันไลฟ์กระตุกวะ
เน็ตกูกาก เป็นไปได้ที่เน็ตกูมันจะทำให้การ stream กาก
อืมอ่าเป็นไปได้ อะไรอ่ะพี่พี่นอนทุกฮะ พี่ไปนอนทุกวันนี้พี่ไปทัศนศึกษาอ๋อ หึ พี่ไปนอนทุกวันนี้พี่ไปทัศนศึกษาฮะ
เขาไล่เราไปนอนไอ้สัตว์
พี่ไปนอนทุกวันนี้ไปทัศนศึกษา เออ โอ้ยไม่เป็นไร รู้เวลาดี แต่ที่ไปโรงเรียนช้าเพราะว่าตั้งใจว่าไปโรงเรียนช้าอยู่แล้ว ทำไมมัน
เออ แล้วคนเรามันใช้ TikTok กันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็นั่นแหละ
กูไม่เห็นมีอะไรดีเลยใน TikTok กูลองใช้มา
พี่ไปนอนทุก
ไม่ถึงเดือน
พี่ไปนอนพรุ่งนี้ไปทัศนศึกษาประมาณนั้นใช่ปะโอเค
เดียว อะไรเขาไล่เราไปนอนเนี่ย
ก็อืมเหมือนจะเป็นรุ่นน้องแหละโรงเรียนเราแหละ มั้งนะ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นรุ่นเดียวเราเนี่ยแหละก็แค่พิมพ์ว่าพี่เฉยๆแต่ไม่เป็นไรพอดีว่าดีตลอด จะบอกว่าให้นอนพรุ่งนี้ไปทัศนศึกษา ตามนั้น
ครับกูมาแล้วครับกลับมาแล้ว ตอน
อะไร
เออได้ยินสักที ลำโพง โอ้ย Discord ในโทรศัพท์เป็นไงวะกูลองเปลี่ยนมาใช้ในโทรศัพท์
อ๋ออยู่หนึ่งทับสาม อ๋อไม่ต้องห่วงพี่ พอดีว่า energy เต็มเอ้ย energy เออ เต็มตลอด
จีบี ดื่มจีบีและชักว่าวพุ่งปิดปิด
เหมือนถ้าไลฟ์ในนี้มันจะดูกระตุกอะเนาะ
สภาพอินเทอร์เน็ตเป็นไงบ้างครับคุณณัฐกร
มันน่าจะอยู่ที่แพลตฟอร์มแหละกูว่านะ เอาไปนว่ากูไม่มีย้อนหลังไอสัตว์นะกูปิดแม่งเลยนะ